ไอ้ตั้มรถแรงว่ะตั้ม โอ้ จะ รถแรงตั้งแต่ไอ้ไบเกอร์ตำรวจแล้วน่ะ
จะตีกันจะตีกัน
อ๋อดู
โอ้โอ้โอ้
กูทำอะไรผิดแน่อยู่
โอ้ยอะไร ก็มาตีบตูดเฉยอ่ะไปเอาเดี๋ยวก่อน เฮ้ยตั้มรถแรงนี่หว่า โอ้
นั่งเหรอพี่
เฮ้ยอุ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวโอ้ โอ้ เดี๋ยวโอ้เหยียบกูอีกอ่ะเดี๋ยวก่อนอย่าวิ่งดิจอดไป จบแล้ว
ขึ้นช้าอย่างเงี้ย
จบแล้ว จบแล้ว โอ้ อะไรวะน่ะ เอ้า เดี๋ยวก่อนทำไมกูซุดวะ โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนใจเย็น อุ้ยค่อยๆเหยียบกูก็ได้ไม่ต้องรีบร้อน เจ้า อุ้ยจะรุ่นเอา เดี๋ยวอุ้ย หลังเดี๋ยวก่อน
เหยียบ
หงาย เงิบเลย เดี๋ยว
พี่รีบไปไหน
วิ่ง
ใครนำหน้าไปแล้วรอด้วยครับ
เบรกโอ้
มากันได้ยังเนี่ยคือใส
ไทยใส
โอ้ ยต้อง โอ้ใครเดี๋ยวมา
เฮ้ย
เฮ้ยเช็ดรุ่นขึ้นได้จริงว่ะ อุ้ยเสยตุยด้วยอ่ะขึ้นแบบเสยตุย
ป้าทำไมพี่ขึ้นได้ผมขึ้นไม่ได้
เฮ้ย เอา
เริ่มหนึ่งแล้วนะพี่โต้ง
เฮ้ยอย่าบังทางว่ะ เอา
ต้นมันอ่ะ
เดินยาวพี่ยกหน้ายาวๆพี่ลากยาวเลยพี่
ลากยาวใช่ไหม เดี๋ยวก่อนไอ้ตัดมัน
ไอ้เสือ
ไอ้โต้งอยู่ไหนโต้งมาถึงยัง
ขึ้นได้
เดี๋ยวก่อน โอ้รู้ว่า
มันไม่ตาย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเลยโอ้ เดี๋ยวก่อนแหม่ใจเย็นพวกคุณ
ขึ้น
มันจะมีบันไดอยู่อ่ะไอ้อ่ะ
เฮ้ยได้แล้ว
จบแล้วจบแล้ว
แถวนี้มัน
เดี๋ยวก่อน จะลุดเลย โดนไอ้ปลายเหยียบตาย
เอา
เอาตายเมฆตาย
โอ้
เอาโต๊ะเป็นอะไรนะ ไอ้ตั้มเดี๋ยว ให้กู checkpoint เถอะตั้มกูขอร้อง ถ้าตายไหม
ไม่แต่งก็ดู
แต่งไม่ถึงเลย
เดี๋ยวไอ้ปลายเดี๋ยวกูยังไม่ checkpoint ก่อน checkpoint ก่อนปลายกูขอร้อง เอาอเล็กเอ้ยพี่ขอไปว่ะอเล็ก เอา
เรื่อยๆ
ตายเลยนะพี่
ใช่เนี่ยทำ
ยกล้อโอเคได้แล้ว เฮ้ยดูพี่เป็นตัวอย่างว่ะ
ดูตูพี่บาสแล้ว
มาดูตูดมาพี่จะพาน้องๆไปเองว่ะ ไอ้ตั้มไปเลยตั้มโชคดีน้องไปเอา
เลี้ยงตัวด้วย
นี่ไงได้แล้วเอา ดูแล้วกันเอาแบบทีเดียวทะลุโลกอ่ะ
ตายแล้วจะเป็นอะไรที่แบบ
ไม่มีตาย
เสา
NPC บ้านมึงเดี๋ยวก่อน
ออกแล้ว
แล้วไม่มีรถด้วยผ่านแน่นอน อ๋อทางนี้นี่โอเคเอา ไอ้บ้าเอ้ย อ๋อกระเด้งท่อด้วยเหรอ นี่กระเด้งท่ออย่างนี้เว้ย เอา ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันต้องกระเด้งท่ออย่างนี้ว่ะ
เฮ้ยกระเด้งท่อกระเด้งท่อกระเด้งท่อ กูไม่ผ่านอีกแล้ว
ดูหน้าตายกันเลย
จบแล้ว จบแล้ว เดี๋ยว ไอ้นี่มันมายังไงวะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ปั่นเอาเดี๋ยวก่อน
เราจะพังเนี่ยเล็ก
เฮ้ยเดี๋ยวคิวใจเย็นคิวใจเย็น
ไปว่าอะไรนะ
ไป
เดี๋ยวตามเข้าไป
เฮ้ยหนีอะไรไปไหน
โอ้ย
ได้
ใครว่า
อะไร อะไรอะไรฮะ ถีบ ไปไหนหมวก วิ่งเข้ามาหามือซะ ใส่หมวกเหรอนี่ไงผิดที่ใส่หมวก แบบคืบซ้ำขวางเท้า เตะหน้าอีกเอ้า
โอ้ยยกหน้าด้วย
เอา เดี๋ยว โอ้ เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวกูจะขึ้นเอา
คือแล้วหรือเปล่า
เจอ กู
ใกล้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
มีใกล้แล้ว
เอาหน้ามา
โอ้หน้ามึงอะเนี่ยกูตอนเมาแม่งหน้าโคตรเหี้ยเลยอะไปแล้วไม่เอากลัว ไป ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ยืนตบมือทำจังหวะ เต้นได้ดีเต้นได้ดี
เมาอยู่มันใช้ไม่ได้ครับ
เอา เชี่ยแม่งสุดเลย รอเลยเหรอ เอาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ไอ้หัวแดงพี่
เอาไอ้ตั้มหัวแดงนี่หว่า จัดรุ่น โอเคตั้มพี่จะฆ่าเองตั้ม
ชนกระเด็นขนาดนั้นน่ะ
อะไรวะ เดี๋ยวก่อน กูคุยไลน์อยู่เอ้า เอาโอ้ยเอา อุ้ยเดี๋ยวกูขอโทษตั้มขอโทษ มาแล้วตั้มมาแล้วหมดแรงแล้วตั้มพี่หมดแรงแล้วตั้มเดี๋ยวตั้มเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอเล็กเดี๋ยวก่อน ตั้ม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เอา โอ้โดนทับขาไอ้ตั้มอย่าเอ้ยเอา ตาย
แทงด้วย
เอาเดี๋ยวก่อนตกใจหมดโอ้เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โอ้ยกูไปทำอะไรมึงเนี่ย กูเดี๋ยวอย่าเพิ่งแทงเดี๋ยว ก่อนเฮ้ยหยุดอย่าทะเลาะกันเฮ้ยรถแทงอย่าทะเลาะกันโอ้ อย่าทะเลาะกันเดี๋ยวก่อนอย่าทะเลาะกันโอ้ย เดี๋ยวก่อนโอ้
ลอยอยู่อ่ะ
แปลก
เอา เจ็ดรุ่นเจ็ดรุ่นเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันโอ้ รถใครมาทับมันอ่ะเดี๋ยวกูขอออกก่อนเดี๋ยวกัน ไป รูมันก็มีอยู่เท่านี้เอา เฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ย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 ไปได้แล้วกูไปได้แล้ว โอ้ใครวะน่ะ เอา เฮ้ยเฮ้ยเอาหลุดแล้ว มึงยังจะเอาอีกเหรอโอ้โหดูแม่งเอาอะไรชนเอา เอ้ย checkpoint ก่อน checkpoint ก่อน เดี๋ยวขอ checkpoint ก่อนโอ้ยกูขอ checkpoint
ไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ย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 วไม่ตั้งใจตั้ง กูขอ checkpoint ก่อน กูขอ checkpoint ก่อน checkpoint เอ้ย checkpoint ได้แล้วโว้ย